วันนี้วันแรก ช่างดีมาทำ ศาลา ศาลา ชั้นสาม วันนี้เป็นวันแรกที่ทำ ติดเพดาน ติดเพดาน สวยงาม สะอาดหูสะอาดตา ครับ ใช้งบไปหลายบาทนะครับวันนี้ วันแรกเขาซัดไปแล้วสี่พัน นี่คือบ้านหลังใหญ่ อันนี้คือศาลานะครับ ที่จะมาช่วย พักผ่อน นะครับ นี่คือโรงรถ ครับทางเข้าบ้าน โดยช่างดีคนนี้ ศาลา ศาลาจากอาคารสาม